ตัดเป็นตัดป่านี่เนาะ
ดอก
ขออีกจ้ะ โอ้เอาแบบดี
โอ้จูมนี้เนาะโอ้ย จะเป็นงามพี่น้องผม
โอ้
สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมชมไมกิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พบกันวันที่สิบสามเนาะค่ะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กกับพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
แต่พี่แจ๊ควันนี้เข้ามาใส่
มีเปลี่ยนไม้ด้วยครับผมมาทางบ้านสังหอมครับผมมาพูดสองตาตำบลเหนือคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม
จ้ะ มาเลาะเบิงเห็ดมันปูเนาะ
แม่นครับผม
เห็นเพิ่นเก็บกันหลายๆช่องจ้ะวันนี้ก็เลยมาตามเบิงจ้าว่าไปลุ้นน้ำกันเลยจ้าวันนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้าสิได้คือเพิ่นบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับผมไปหลุนไปชมน้ำกันอีกคือเก่าครับผม เอาครับผมเริ่มต้นผมมากอะพอแล้วล่ะครับผม
แรกแหกมา
ที่มันสำได้ครับผมเปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้ครับมื้อนี้
ก็เป็นเห็ดมันปูคือทางที่ตามหาเนาะ
โอ้ แม่นครับผม
ไอ้ อันนั้นน่ะน้ำเนี่ยนะยายาสีให้เอา ยาสี
เคลียร์สถานที่ออกก่อนครับผมมีน้ำมีหยัง ดอกก็บ่ทันใหญ่เลยครับผม
น้ำอันน้ำยังไงน้ำหวายบ่
น้ำหวายหวายหางหนูครับผม
นี่จังไม่น้ำหวายเด้อพี่น้องเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานบ่แม่นน้ำหวายพวกอีกว่าน้ำหวาย น้ำเตย อันนี้น้ำหวาย ก็มาลุ้นน้ำกันว่าเฮาสิมาเฮ็ดหยังไงเนาะหรือสิมีแต่เฮ็ดมันปูนี่ก็
นี่ครับผม
จะสิมีหน่อยมีหลายปานใดก็บ่ฮู้จ้ะพี่น้องอันนี้ก็ ดอกพอได้ใหญ่ปานใดเลยจ้ะ หลายอยู่เนาะแต่บ่ใหญ่
หลายอยู่ครับผมขึ้นซ้ายไปอยู่แต่ว่าของบ้านไงครับผม
เขาก็สิเหลือเอานะจ้ะ
แบกเก็บเมื่อวานนี่แหละครับ เมื่อวานเก็บที่ป่าน้องเมฆด้วยครับ
วันนี้เราเปลี่ยนไม้
เปลี่ยนไม้มาทางสังหอมลองเบิ่งครับผม
มองเพิ่นว่าหลายๆเนาะ
นี่ครับ
ปีกายก็ได้เก็บหลายอยู่จ้ะพี่เนาะ ปีนี้กำลังขึ้นมาเป็นเทื่อแหลกเนาะแม่นบ่
แม่นเท่าไหร่ครับผม
มันน้ำเขากัน
โอ้
หลายมันหน่อยได้อ
หน่อยพอละ
บ่เป็นตาเอาไป
โอ้ยเป็นยังไงเนาะ
นี่งามอยู่ แบบนี้ค่ะอยู่ไอ้ดอกไง
นี่ครับ
มีเต็มตาเลยเหรอ โอ้เป็นเหงาตัวเนี้ย เอาใบใหม่ออกก่อนเด้อจ้า <laughs> เงาหนึ่งเลย จ้ะ เพิ่นเก็บมาหลายเหมือแล้วเนาะ
นี่ครับผม
เรากำลังมากอะ มาตามเอาดอกใหญ่ๆมันจ้ะ เงาหนึ่ง จ้ะ
กำลังบูขึ้นมาอีกครับ แต่ว่ามีหลายหลุนด้วยครับที่ได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับ
อ่ะ ตรงไหนนี่
ที่เป็นเงาที่จริง
มองหัวเดี๋ยวเป็นเงาแต่เพิ่นอยู่ในหลุม
ในหลุมเนาะ นี่ครับ ดึงจุ่มขึ้นมาเลยวู้ฮู้ <laughs> เอาไว้หันละมันเหลือ
อืม มาเกิดแต่อยู่ไก่น้ำเนาะเพื่อนไหม
มาเกิดไก่น้ำบ่
แม่นเป็นบ่อน้ำกับสระนี่ไอ้ น้ำหวาย
มันนี้เล่มด้วยครับผม นี่หน่อยผมก็ล้าอยู่ครับผมเอาบ่ได้ครับผม พูดครับ เอองามเลยครับ
ไม่รู้ตัดเอา
เทียที่จะ ห่างๆ
บางดอกก็เก็บเอาเลยเด้อจ้ะบ่ได้ขอได้ถ่ายเพิ่นก็มีเนาะ
แม่นครับ
อิหยังหลายใบไม้ทั้งหลายบางมันเป็นหยังก็สิว่าหลายตายอีกเด้
นั่นขอโทษเด้อครับเมื่อวานนี้โมโหเป็นหยังแต่มื้อนี้ก็จะเป็นแนวใดจะที่ชมมาได้เด้อครับผม ว่าการถ่ายทำเป็นอย่างไรครับผม
โอ้น้ำน้ำน้ำไว้
พอกิ๊กในกิ๊กก็เสียนำไปปรับปรุงแล้วครับผม
เหลือเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ ตะกี้เพิ่นเกิดเพิ่นได้ใหญ่คือดอกไม้นี่เนาะ
นี่ครับผม
นี่บ่ใหญ่ปานใดโอ้ยบรรยากาศก็ฮ้อนเอาคือเก่าหน่อยเนาะ
นี่ครับเป็นแต่ฝนมาก ขนาดครับผม
หมู่บ้านกระโดนห้ำ
ไม่เสียอีกว่า
มื้อนี้ ห้ามอีกบ่ ห้ามอีกกับ เปียกอีกแล้ว
ดอกซ้ำนี่ถือว่าไข่อยู่ครับผม
แม่นเลยจ้ะ พอได้ สวยงามเนี่ยจ้ะ จ้ะ
นี่ดอกนี้ที่ นี่นี่นี่
ใส่
นี่ดอกงาม
คิดบ่เห็นเพราะว่าใบอันนั้นบัง เอาออกเอาออกมาเนี่ยกะตกลงมาบัง
อืม เป็นอาชีพบังของเพิ่นทำไม <laughs>
ขายาวอยู่ ปึ๊บ
แต่ว่าเห็ดแนวอื่นก็บ่ทันเห็นเนาะ
ยังยังจ้ะ
เห็นแต่เห็ดมันปูนี่แหละครับ
จ้ะ
นี่ครับโอ้งามอยู่ครับ
เห็นกองไอ้กายโอ้แบบหอมๆเลยจ้ะ
นี่ครับตัวหน่อยครับ
โอ้ดอกหน่อยก็จะแม่นบ่อัน สมดุลกันเนาะ ติดกันคักแน่
<laughs> เฮ็ดหายากครับ
อื่นแห้งจ้ะ เฮ็ดปวกกาบจ้ะพี่น้อง พอกันอยู่พอกันอยู่
ปกตาบขาวครับผม จะได้มีหน่อยครับกินเลยวะ
บ่ได้ก็ต้องได้เท่าไหร่
อืมตัดพอดี
บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่นครับ
อ๋อจุ่มในซี่ดอกใหญ่ๆแน่จ้ะพี่น้อง จังสีแม่เต็มไม้เต็มมือดี
อืม ถือกินหอมห่วยๆ
งั้นบ่
แต่มือมันนี่ก็ หาสุดสุดคือกันเด้อครับ
หาคักบ่ติ
หาคัก
ตัดขาง่ายดี ไก่สิเตียงนี้จะใช่หน่อยเนาะ อย่าตีลังกาลงมาเด้อเอาไว้ตั้งไว้โพน
กิ่งลูกอยากพูดนั่นที่
ดอกใหญ่แบบนั้นคือดอกไม้นะพี่น้อง งามหน่อยเนาะ
นี่ครับ
นี่จ้ะ
อันนี้ดอกนึงแค่มันเอามัด
ก็บ่ใหญ่หมู่บ่ใหญ่แห้งแต่ว่าดอกเพิ่นใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ก็เป็นตะเก็บจ้ะ เจียงบ่าววิน จ้ะ
วันนี้ถึงโคนผลแล้วเอาได้หรือเปล่า
ได้เลยอืมเอาอีกก่อน
นี่ครับผม
นี่
ปาดเลย
ตัดเลย ตัดเลยไปว่าไงก็ปาดเลยว่าซั่น
ปาดเลย
ภาษาเชยมาก
โอ้ยบ่ทันสมัย
สองพันยี่สิบห้าแล้วเด้ไอ้
เอาเปิดออกให้หมดเลย ใบตองน่ะ
เปิด
คนทันสมัย
เปิดเนี่ยสิล่ะคลิปเอาเลยแค่นี้ เพราะว่ามันมีกกใหม่กกหยังบางนะจ๊ะ จ้า
มาปานดอกไม้ไปกัน โอ้ยแต่เงาขึ้นเลยเนาะ
นี่จ้ะ
หวบเลย
หมอบเลยมันบ่
ตัดเธอเดียวเลย
อืม
ตัดเนาะ
ตัดจะตัด อันนี้เอาไปเป็นเชือก นี่จ้ะ ว่าบ่
เอา เอาแต่งามอยู่ นะครับผม นี่ครับผม
เปิด
ปวกหัวหลวงคือหลายเถอะบัดนี้ครับ
ก็คืออะไรไป
มีแต่ตัวหัวใหญ่ๆบัดนี้ กัดเจ็บอยู่เด้อครับ
กัดเลือดออกมันดิ อุ้ยเป็นแผ่นๆเลยปวก <laughs> ปวกหัวหลวงนั่นนั่นกัดได้
กัดแล้วบ่
บอกบอกเก็บดอกเพิ่นกัด
บ่เก็บบ่
หมอเพิ่นจะกัดอีก
นี่เด้อครับปวกหัวหลวง
ปวกไรแห้ง
ปวก
ปวกกัดด้วยค่ะเนี่ย
กัดครับผม มาให้ปวกหัวหลวงกัดบ่กล้าเก็บเลยครับมันหลายแฮง
ปล่อยเพิ่น
ปล่อยเพิ่น
อุ้ยหลายแห้งพี่น้องกัดละเลือดออกเลยเด้อจ้ะ เขียวมันคมแห้งนิดหน่อยเนาะ
นี่ ปวกหัวหลวงแบบหัวใหญ่ๆครับสั่นดุดๆ
นี่เลือดออกเลยเห็นบ่
ใช่ละ
นี่นี่
โอ้นี่กัดถือกัดแล้วครับเลือดออกเลยนะพี่
กัดมาค่ะ
เพิ่นบ่เต็มที่เพิ่นก็สีบ่ออกเหลืองปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นยังอ่อนอยู่
ดอกน้อยบัดบ่มีปอกหัวหลวง หัวหันดอกใหญ่ๆมีแต่ปอกหัวหลวงพี่น้อง
จนเอาบ่ได้
ไอ้ที่กระบอกกะเสียง โดนไปเพนึง ไหวเพิ่นก็ไหวได้หน่อยเนาะ
นี่ครับ
ไหวละเขียวเพิ่นก็คมคม
กัดเลือดออกเลยเด้ครับ
แม่นจ้า
บางหันก็ได้แผลหนึ่งแล้ว
<laughs> เพิ่นบ่ได้มีพิษอีหยังแต่เพิ่นกัดเจ็บ ได้แผลคือจังเฮาคือจังโดนมีดบาดนี่นะหน่อยเนาะ
อืม
จ้ะ บริเวณนี้ปวกหลายพี่น้องเอ้ยปวกหลายค่ะขนาด
บริเวณเฮ็ดออกมันมีปวก
ข้างขาอายก็มีปวกด้วยขาไปทางคน
นี่จังว่าระวังอย่าเป็นกัดกลเวลานางลง
จะเดือดยุบนี่เนาะ
เอ้ย
จะเดือดดงหรือพี่น้องปวกกัด ต่ออีกจ้ะโอ้ มองพอเฮ็ดว่าหันปวกหลายเนาะ <laughs> อันตรายพี่น้อง ปวกหัวลวง
เรียกว่าปวกหัวแข็งเนาะเรียกปวกหัวแข็งหัวหลวง
แม่นจ้ะ
เก็บใหม่ออกครับ
เต็มไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องตาหนึ่ง ตาสองจ้ะบัดนี้
เดี๋ยวไต่นี่
นี่บ่
แม่นตัวนี้ก็แม่นนี่
เอาทางนี้บ่ทันแล้วเนาะ สถานที่ก็คับแคบด้วยจ้ะพี่น้อง เก็บ เรียวๆ ได้แต่ดอกขาบ่ขึ้นมานำ เดี๋ยว ใหญ่ก่อน อึบ อืมกรีดแท้เนาะ บังบ่
มันก็
นกอันนี้ห้อยอะ
นกกระปุก
กระดูก
นกกระโหลกหรือว่า นกนี้ก็ บลปก
เหี้ยอะไรกระปุก พอละ ขายาวอยู่เนาะจุ่มนี่เนาะ
นี่ครับ แต่ก็บ่เลี้ยงเนาะ
จุ่ม
จุ่ม
บ่เลี้ยงก็สร้างเถาพันจุ่มกับบ่มีอัน ยังล่ะปวกหัวหลวง <laughs> ไข่ละอาย มนเป็นมนด้วยจ้ะพี่น้องหกขนาด น้อยเนาะ
แม่นครับ หลายอยู่บ่
ลายอยู่อะลายอยู่
แต่อยู่อยู่ห่างกันเลยเนาะ
ที่ที่ที่เห็นเป็นแถวไปอยู่เด่น
โอ้เป็นแถวไปอยู่ครับ อืม พี่ครับผม
โอ้ยหนังหกแน่
พุ่นไปพุ่นอีกครับผม
โอ้ยโค้งไปหมดเลย เริ่มเนี่ย ทางเขาเหรอ เอาเลยเด้
เอาเลยจ้ะ
งามเลย
บานกำลังดีครับ
พอดีงาม
ต่อกันเลยโค้งไปเลยได้ครับคุณ โอ้โค้งไปคุณ เขาท่าอยู่ครับบาน งาม
นกอันนี้หองดี โอ้สองตาดนี่ นกโพระดก
นกปลปก
เออเออแปลกๆ โพระปกสมบัติ
ปลปก นกกระโหลก
นกกระดูก ภาษาอีสานเออนกกระดูก ภาษากลางเรียกว่านกโพระดกบ่
จังหวะแม่นมาจาก เมื่อกี้กับโมโหคือกัน
พวกอีกบ่สันทัดภาษากลาง
แม่น ไปเมื่อกี้ออกหาไปพุ่น
เดี๋ยวเอาถึงก่อน อ่ะ
โอ้ยใหม่ๆเยอะแยะ
เอาสีงามเนี่ยอ่ะพี่ฟังก่อนได้สิ
นี่งามไปสิ
อ่ะ พี่
เป็นมุมเป็นกลุ่ม
นี่จ้ะ
เป็นเงาครับผม
จ้ะ ขออีกจ้ะ โอ้เงาแบบนี้ดีเลยไอ้
โอ้รุ่นนี้เนาะงามเนาะ
แม่น
พอดีเลยรุ่นนี้ครับผม
ไปร้ายเร็ว เป็นกระตาเร็วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้บอกเอาที่จ้ะบนบ่สวย
ตัวนี้เพิ่น เพิ่นสิหาได้ผู้เนาะนี่เนาะ
นี่จ้ะหาได้เป็นเชือก
ดอกงามเลยครับ โอ้ดอกงามเลย ครับ
คือดอกไม้เนี่ยเนาะคันรุ่นเนาะ
นี่ครับ โอ้ยเบิ่งเนี่ยครับบัน
พอแล้วพี่น้องมัน
หมานอยู่ครับบันมาพอปาดพุ่น ไปพุ่นครับผม
พี่
นี่ครับ
ก็สิพอดงเพิ่นเนาะ
ปูนอีกขาไม่จิกเป็นอันนี้อาทิตย์ชัดเจนพอป้าหกครับผม เอาเลยจิกเริ่มไปพี่
ค่ะจ้ะ
ลุยครับบัน มาพอมูนี่ถือว่าใหญ่เติบครับผม
นี่ไงจ้ะ
กำลังดอกพอดีครับบัน บ่ใหญ่บ่หน่อยเกินไป โอ้ อีกเล็งเลย อย่าหักหน้าหักหลังเลยจิก
ขี้เลี้ยวว่าท่านบ่
เดี๋ยวว่าท่าน
เบรกก่อนตี้จังเดียว น้ำยังไง มาเด้อจ้ะเก็บน้ำกันบาทเท่านี้เพาะหมูใหญ่แล้วจ้ะบัดนี้ บ่เกินความสามารถเนาะรอไปรอมากับเพาะหมูใหญ่เนาะ
อันนี้
อืม หก
เปิดไปตองให้น้ำนะจะเห็นเห็ด เอาไว้ก่อน
ต้อง มาอีกคนหนึ่งมาเปิดใบตอง <laughs> โดยเฉพาะ
โอ้ยเป็นปลาหกเนี่ยได้หน่อยครับผมไปตองหนา
นี่ก็เปิดให้ นี่ค่ะกระตาหมาป้องกระตาได้ไหม จ้ะ
อืมงามไหมครับ ที่เหลือเก็บเล่มมานั่นดอกน้อยๆเนาะ
นี่จ้ะ ขั้นจังสีนะพอสองโมพอเลย กระตาน่ะ มันบ่งามบ่เอา มันพอดอกงามมันเหลือกเลยดิ
<laughs>
นี่จ้ะ
โอ้ยงามงามเฮ้
งามแห้ง งามอยู่เด้งามหลายอยู่ งามเบิดหมู่เลยนะ มองนี่ บ้างบ่
<laughs> หัวไม่วันมาจากไหน ต่อกันมาเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับผมว่าไม่เรื่อย
หมูใหญ่แห้งเนาะ
ๆนี่ครับผม
เก็บคนละส่วนนะจ๊ะน้องๆเพิ่นเก็บอยู่ส่วนทั้งหมดเนาะ นี่เสียงของเอ็มของเอ็มอยู่ทั้งผลเลยจ้ะ เพราะว่าหมูใหญ่แห้งเนาะ
อืม เดี๋ยวให้เปิดไปต่อก็ได้ครับเป็น
เอาเอา อืม
จุดสีนี้ครับผม
สีนี่แม่เนาะ
นี่ครับ
จังบ่อยากนอน อืม สวยงามมากเลยจ้า ติดกันกับตาวะ <laughs> เก็บ รัวๆเลยจ้ะพี่น้อง ตัดเป็นตัดบาทนี่เนาะ
ใบตองอยากหนาแน่ก็เลยเอาใบตองออกก่อนครับผม
หกก็หกไงเนาะ
ผัดใส่ไข่เนาะ
นี่จ้ะ
สุดยอดครับ
แกงเส้นน้ำใหม่กระแซบพี่น้องผัดใส่ไข่กระแซบจ้ะ
เฮ็ดได้หลายเมนูครับผม
ผัดน้ำมันหอยผัดกะเพราเนาะ
นี่ครับผม
ได้จ้ะผัดใส่หมู ผัดใส่หมูผัดใส่ไข่
นี่ไปฟังคนได้ปะ
ได้
อ่า
ตัวสิถนัดบ่ล่ะ
อืม นี่ครับผม
ง่ายหมองเด้อจ้ะง่ายหมอง
อืม พูดครับผมไปคุณอีกครับ
อืมช็อตยาวๆเลยบ่ไอ้
<laughs>
อ๋อเอาจนเมื่อยเลยบ่ เฮ็ดหมูนี่
เก็บรัวๆไปเลยครับ
ครับ หลังวันแม่เนาะ <laughs> เมื่อวานวันแม่แห่งชาติจ้ะเมื่อวานสิบสองสิงหา วันนี้สิบสามสิงหาจ้ะ เห็ดมันปูหมูบักใหญ่ๆเลยหน่อยเนาะ อืบ เอากันเลย ได้ได้บ่
เอาเลย เอาไปต่อข้างหน้าเอาไป
นี่บ่ นี่บ่
อ่า
มันหก มันกระตาบ่ เรื่องกระตาเลยจ้ะหมูเดียว เรื่องอุ้ยหอยงามแห้งจ้ะ
งามเนาะ
นี่นี่
โอ้ย
นี่
ฝงขวมกล่องเลย
ขากล่องฝงบ่ โอ้อัน ขาเห็ดฝง
คือดอกไม้ครับผม
ยมมาเลยเลย
นุ่มเลยและกอยังไง
อุ้ยขาอวบนะ โอ้ยงามแห้งหน่อยเนาะ
สุดยอดครับ
สวยงามจ้าเหมือนดอกไม้เลย นี่เนาะ ดอกอันทองอุไรหน่อยเนาะ เอ๊ะเอ๊ะน้ำเกาะน้องจ้ะ จึงหลายเสียงปวกหัวดวงอีกก็
โอ้ยปวกหัวหลวงแต่หางมันเป็นรุ่นไง
รุ่นหน่อยเนาะ
รุ่นหน่อยรุ่นหน่อย
ใครอยู่คนรุ่นหน่อย ถ้ารุ่นใหญ่ไม่กิ๊กได้เพจ้ะ เอ้ย งามงามงาม จังสีคือปีไก่
เอาครับ
ฮะ อะไรก็
เอาเก็บใส่กระตาไปนำ
ก็ใส่ไปน้ำตัว
โอ้ยไงสุดยอดเนาะ
นั่นจ้ะ
โอ้ย จะเป็นงามพี่น้องผม
โก้ จักเสียวดอกได้แน่ สั่น
หลายพี่น้องหลาย ขอบคุณนะครับผมโอ้ย เก็บถึงเก็บถึงสั่นพี่น้อง ยังเถื่อกับบริไทยถ้ามันบงบดขูดอกด้วยครับผม
น้ำปักน้ำปักข้างหลัง สีเต็มตาแล้วจ้ะ
ผมนี่ไงครับตาสองครับผมโอ้ยงามไหมครับผม อ่าครับผมสิฟ้ากลับบ้านด้วยครับผมมาที่นี่ฝนก็ไล่มากครับผมเสียงฟ้าห้องหึมๆน้ำฝนคึมมาเบิดเลยครับผมผลฟ้า
อันนี้เล่นไปเนาะ
ครับผมมาสรุปผลงานกันเลยครับผม เก็บเพชรมันปูผู้สองตาดครับวันนี้มาเบิ่งน้ำกันครับผม
อลังการเลยจ้ะพี่น้องงานสุดยอดจ้ะกระตาหน่อยกับกระตาใหญ่เนาะ
คุณครับผม เบิ่งไกลๆครับผมเฮ้ยมือนี้
แบบบ่ได้จัดเลยเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
ฝ่าๆค่ะเพราะว่า ฝนไหลมาเนาะ
แม่นครับผม
ฝ่าห้องบึมบ่ำจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะหลังๆนี่มีแต่ดอกงามๆโมใหญ่ๆได้หน่อยเนาะ
แม่นครับผม ผุนครับสองตา
ตอนคืนตอนคืนตอนเช้าก็ได้เล่มแน่อยู่จ้ะแต่ว่าหลังๆนี่ อลังการอยู่จ้ะเฮ็ดปวกตาบได้ดอกนึงเนาะเฮ็ดตะไคร้ได้สี่ดอกเนาะข้างล่างนะจ้ะ
ครับผม
ถือว่าสุดยอดจ้าผลงานขืนผู้สองตาสมว่ามาตามหาเพิ่นอยู่เนาะมันปูเนาะ
แม่นครับผม
จ้า ผลงานมื้อนี้น่าจะเป็นคลิปของวันที่สิบ สามเนาะค่ะ สิงหาคมปีหกแปดเมื่อกี้ก็พอกี้ก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำด้วยจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่คอมเมนต์ดีๆคำให้กำลังใจแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
คลิปมื้อนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้ะ ไว้พบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังที่กาใดเนาะจ้ะ แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กขอตัวลากระบังก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผม กลับบ้านพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝนไหลครับผม
บ๊ายบายค่ะ